โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับพบกับผมเร็วกันแซกกันอีกเช่นเคยวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Blue Archive นะครับผมซึ่งเหมือนเดิมครับวันนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่หน้า raid บอสนะครับไฮโรนีมัสนะครับผม ก็เมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ยผมลงคลิปผ่านไฮโรนีมัสแบบพอถูๆไถๆไปได้ใช่ไหมแต่ว่าพอดีช่วง 2-3 วันมาเนี้ยผมก็มีการปั้นตัวละครเพิ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นการอัพเลเวลตัวละคร อัพ skill ตัวละครอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยผมสามารถจัดทีมที่สามารถจบบอสไฮโรนิมัสได้ในรอบเดียวแล้วนะครับผมโอเคก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็เดี๋ยวเราไปดูทีมที่ผมใช้กันครับ สำหรับทีมที่ผมใช้นะครับก็จะประกอบไปด้วยมุสกิเซริกะอาซึสะยูกะนะครับ แล้วก็ support นะจะเป็นฮิบิกิแล้วก็เซรินะนะครับผม ก็ concept ในการจัดการบอสไฮโรนิมัสนะครับก็คือเน้นการ heal ของเซรีนะเนี่ยไปที่ตะเกียงสีเขียวนะครับเพื่อที่จะลดค่า defense ของบอสนะครับซึ่งสามารถทำได้สูงสุด 5 ครั้งนะครับ แล้วก็เมื่อบอสเนี่ยเข้าโหมดที่2นะครับให้สังเกตบอสดีๆนะครับผมถ้าเวลาแบบออร่าของบอสเนี่ยจะเริ่มแบบมีสีทองเปล่งประกายมากขึ้นเนี่ย ก็ให้ย้ายการ heal ของเซรีนะเนี่ยไปที่ตะเกียงสีแดงนะครับผม ซึ่งตะเกียงสีแดงเนี่ยมันจะช่วยขัดการใช้ skill ของบอสได้นะครับผมก็เดี๋ยวใน replay ที่เพื่อนจะได้เห็นเนี่ยผมก็จะมีการ heal ตะเกียงสีแดงไปครั้งหนึ่งนะครับเพื่อขัดการใช้ ulti ของบอสด้วยนะครับ โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคครับก็เดี๋ยวคลิปที่เพื่อนๆจะได้เห็นต่อจากนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์สวมใส่ ข้อมูลของตัวละครทุกตัวนะครับแล้วก็ replay ของผมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ
いくよー。覚悟してね。
大事に使ってくださいね。
まだ終わらないわよ。
これでもう大丈夫な。
支援射撃
びっくりさせてあげるからね。
開始。ターゲットへ直撃。
まだ終わらないわよ。
痛いの痛いの。
覚悟。やっ。
補給品を受け支援射撃開始。
受け取ってください。びっくりさせてあげるからね。まだ終わらないわよ。
これで楽になるはず。
それなりに
まだ終わらないわよ。
大変なことになるかも。
やっ。
補給品を受け取ってください。
回復完了。
まだ終わらないわよ。
これでもう大丈夫な。
びっくりさせてあげるからね。
支援射撃開始。
覚悟してね。
それなりに大変なことになるかも。
まだ終わらないわよ。はあ。
具合の悪い方から支援射撃開始。痛いの痛いの。
びっくりさせてあげるからね。サンキュー。ナイスタイミングね。
これで楽になるはず。
まだ終わらないわよ。覚悟してね。
ターゲット確認。
先生の敵は
びっくりさせてあげるから。
逃がさない。
まだ終わらないわよ。
大事に使ってくださいね。
ありがとう。
これでもう大丈夫な。
覚悟してね。
痛いの痛いの。
まだ終わらないわよ。びっくりさせてあげるからね。
支援射撃開始。先生の敵は
ターゲット確認。
逃がさない。
覚悟しなさい。
大事に使ってくださいね。
まだ終わらないわよ。
支援射撃
びっくりさせてあげるからね。
開始。
覚えてろよ。仕方ない。まだ終わらないわよ。
痛いの痛いの。飛んでけー。それなりに
ターゲット確認。
大変なことになるかも。
数学は真実を導く。私たちの勝ちよ。
お待ちしておりました、先生。
ก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นใน replay เลยนะครับว่า ผมเนี่ยก็จะเน้นการ heal ของเซรินะเนี่ยไปที่ตะเกียงนะครับแทบไม่ได้ heal ให้เพื่อนเลย จะเห็นว่าตอนสุดท้ายเนี่ย มูสกิก็ตายไปด้วยนะครับผมแต่ว่าโอเคก็ยังเหลือตัว ดาเมจ อื่นๆในการจัดการบอสทันเวลานะครับผม ก็ สำหรับ รอบนี้เนี่ยผมคงจัดการได้แค่ถึง Hardcore นะครับแต่ในระดับ Extreme เนี่ย ก็อย่างที่บอกไปว่าตัวสีแดงของผมเนี่ยมันยังมีไม่พอที่จะจัดการระดับ Extreme นะครับก็ดู top serv เนี่ยเขาก็ใช้ไปประมาณแบบ3ทีมกันอย่างต่ำนะครับซึ่ง ทีมตัวสีแดงของผมเนี่ยมันมีไม่ถึงพอที่จะจัดเป็น3ทีมได้นะครับก็โอเคก็ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงเนี่ยของรางวัลช่วง top 1 ถึง 10,000 เนี่ยมันคือของรางวัลเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอันดับของผมนะครับอยู่ที่ 2044 นะครับก็คิดว่าไม่น่าหลุด 10,000 นะครับผม คิดว่าไม่น่าหลุดนะ <laughs> โอเคครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการจัดการเจ้าไฮโรนิมัสรอบนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวรอบหน้าก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะจัดการ Extreme ได้หรือเปล่านะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับเกี่ยวกับเกม Blue Archive หรือว่าเกมอื่นๆก็ตาม ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมเร็วการแซดก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ